นี่ครับวิถีทำกินของเราวันนี้นะครับครับ
ทำเมนูอะไรกันล่ะเออวันนี้
ใครเห็นเก็บอยู่บนนี้ไม่ใช่อะไรไกลครับ
ไม่ใช่นะพอดีเราวัตถุดิบหลักของเราปลาช่อนเราหาตังไว้เลย
นะวันนี้เรา
มีเสริมอันนี้เสริม
แกงขี้เหล็กใส่ปลาช่อนย่างเดี๋ยวก็ว่านะ
บ้านพี่กินแกงขี้เหล็ก
เก็บก่อนเก็บก่อนเก็บวัตถุดิบก่อนครับ
ใส่ปลาช่อนย่างบ้านน้องกินของดีดี กินแกงกะหรี่กินไก่อบฟาง
นี่ครับขี้เหล็กเราเลือกเอาแต่นี้ครับนี่ หยอดหยอดมันสวยๆนะครับ ประมาณเปลาดเปลาดนะครับใบเปลาดมันนี้นะครับ เอาสวยๆเลยครับ ครับ วัตถุดิบเรากับพร้อมเลยเดี๋ยวเรา ไปรูดขี้เหล็กกันก่อนเนี่ยไปรูดกันก่อน
อันนี้ เราหามาเลยเหรอ รูด
รูดก่อนครับรูด
มันเราขอรูดขี้เหล็ก
รูดก่อนนึงเดี๋ยวเราไปต้มก่อนนะ แล้วถ้าชอบปันมาด้วยนะ
โอ้ได้ได้ได้ก็ดีก็สวยปลาช่อนสองตัวนะ
ปลาช่อนสองตัวครับ ปลาช่อนครับ จอนใช่จอนใช่จอนใช่มาเรา
ในเพลงของเราคืออะไรวะ
บ้านพี่กินแกงขี้เหล็กกระดาษแดง ใส่ปลาช่อนย่าง
เดี๋ยวเรามาดูในเซ็ตนะเดี๋ยวไปต้ม
เอาไว้ก่อน เปล่าให้ลูกนี้ก่อนช่วงลงไป
นี่ครับวัตถุดิบเราพร้อมแล้วนะครับนี่ครับ ปลาช่อนเนี่ยเราดำยิงกันมาได้นะครับ นี่ครับปลาช่อนเราก็สุกเรียบร้อยเลยนะครับ ขี้เหล็กเราก็เตรียมเลยนะ
เรียบร้อยแล้ว
สุกเลยนะ
สุกแล้วได้ที่เลยครับ
ให้พี่ต๊อบมาแกะปลาก่อนครับ แกะเนี่ยขาวๆเนียนๆนะครับ
พี่บอกตรงๆ นี่มันทางของพี่ชัด
เนี่ยนะครับ เนี่ยเพื่อนๆผมหนูงูเหลือม
เอ้ยจ๋อ
โอ้ย
นี่ผมว่านี่ต้องมาเก่งกับขี้เหล็กกันเนี่ยผมว่านะ
ต้องน้ำจิ้มมัน
ต้องน้ำจิ้มหวานนี่ผมว่านี่
มีอีกไหมไอ้งามไส้
ขาวๆเนียนๆครับ
พี่น้องเออ
เอ้ย
แม่ออกแล้วออกเป็นเกราะเลย
ครับ ได้แล้วครับได้เนี่ยแล้วครับ
ร้อยได้ครับ
ครับได้แล้วครับเรียกบรรยากาศแล้วครับเนาะฝนก็มาครับฝนก็มา นี่ครับ
บรรยากาศเป็นยังไงครับ
ทำอะไรแล้วครับ อย่างนี้เล็กเล็บลาโจรไงที่เนี่ยนั่งบรรยากาศฝนตกๆแล้วครับนะ
เดี๋ยวพุทธบอกนะเราใช้ไม่ทันนะ
ของปลาเลยเรามาทำในครัวครับในครัว ได้แล้วทุกเลยไป ไปทุกวันเลยไปของ มาครับมาครับนี่ครับ หัวข้าวร้อนๆแล้วมาป้านว้านี่นะ นี่ครับมาครับทุกคนนะครับมากินข้าวเที่ยงกันนะครับนะ ครับผมจะ วันนี้เมนูง่ายๆนะพี่ต้อมนะ
ไม่รู้ง่ายๆครับ
เมนูง่ายๆครับขี้เหล็กข้างๆนี่ครับเก็บกันข้างๆเหล็กเดียวนะครับกับปลาช่อนในเราไปยิงกันขึ้นว่านะ
ลองชิมเลยที่นะ
ลองเลยลองเลยลองเลย ร้อนอะไรวะนะ เนี่ยเป็นเมนูปลาที่เราไปยิงกันขึ้นก่อนเปลี่ยนนะ ร้อนเนี่ย
มันร้อน
อันนี้เป็นแกงขี้เหล็กนะครับถึงนี่ เป็นแกงกะทิ
ร้อน
เป็นแกงกะทิปลาเป๊ะ ปลาหม้อจางเยียบนะครับผมแกงกะทิปลาหม้อจางเยียบ
เลยอันนั้นคือมาป่ามาเสือ
บ้านพี่กินแกงขี้เหล็กกระน้ำแห้งเพ็กใส่ปลาช่อนย่างบ้านน้องกินของดีดี กินแกงกะหรี่กินไก่อบฟาง